นี่ได้ปูมา ได้ปูจากร้านเวียดนามมาหนึ่งกิโล ปู ปูเนี้ย ขอล้างก่อน มีเสียงลูกแทรก เทน้ำออกแล้ว โอเค ล้างปูเสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่ตะไคร้ลงไปหน่อยนะ แล้วก็เอาโหระพาลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ ใส่เกลือหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เดี๋ยวจะนึ่งปูอร่อยอร่อยกินเลย เสร็จแล้ว เปิดไฟ ปิดฝาหม้อแล้วอบ เดี๋ยวสิตำน้ำจิ้ม ตำพริก น้ำจิ้ม ใส่พริกซ้ำนี่พอ เดี๋ยวเผ็ด ไม่ต้องหลายคัก เดี๋ยวมันเผ็ด ใส่กระเทียม บ่ได้แกะเปลือกกระเทียม ฟุบ บ่เป็นหยัง มะนาว บีบมะนาวลงไป มีเสียงแทรกเว้ย นี่บีบมะนาวใส่เกลือนิดหน่อย ใส่ ใส่น้ำปลา น้ำปลาทิพรส แล้วก็ ผง ผงชูรส ชูรส มักนัวก็ใส่หลายๆ แล้วก็น้ำตาล โอ้ หวานแล้วนี่ อืม แล้วก็ เอาช้อนมาโคเลโคเลก่อน นี่ โคเลโคเล น้ำจิ้ม ใส่น้ำต้มไปหน่อยนึง อืมแซ่บอ่ะมาดูปู อ่าใกล้จะสุกแล้ว อบอีกนิด ใส่ผักชีลงไปหน่อยนึง โอเค taste มีคนชิม เผ็ดนะ spicy นะ C'est bon.
Manao Lota.
มะนาวอร่อย
Mmh, c'est bon, Alex.
You like?
Oui.
โอเค
We scrap perfect, my.
โอเค ผ่าน ใน มาแล้วเนี่ยเธอปูมาแล้ว นี่แม่จะกินปูนะครับ
Et voilà, comme ça, le côté propre, on peut
แม่กับพ่อจะ กินปูนะครับ อืม เอ๊ะ <laughs> นะ วาละ
Hmm. Top.
แซ่บเหรอ
Top.
ลูก